แบบนางก็คือแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เกาหลีทำไมไม่มาอย่างเงี้ย
เขาเล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้จักเขาหรือยัง
ก็รู้จักรู้จักคือเห็นในในในโทรทัศน์ว่าอ๋อเนี่ย
แต่ส่วนตัวไม่รู้จัก
แต่ส่วนตัวไม่รู้จัก
แต่ทักเขาอย่างนั้นเลย
ไม่รู้ก็พี่หอมมันบอกมานี่จากการซิมันไม่มาอย่างเงี้ยเราก็จัดการด้วยวิธีของเราไงเกาหลีทำไมไม่มาอย่างเงี้ย
แล้วแบบดาไม่อยู่แบบ แล้วแบบหนูก็แบบปากปากค้างอะแล้วแบบ
รู้สึกว่าไม่ถูกจริตกับผู้หญิงแบบนี้
แล้วแอร์ล่ะเจอเขาหนแรกแอร์รู้สึกไง
แอร์งงมากพ่อแอร์ไม่รู้จักมะตูมเลยไม่เคยดูแบบคลิปด่าอะไรเขามาก่อนเลยหนูเป็นแบบใสๆ
ไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอบ้าน
ไม่ได้ดูจริงๆคือฉันก็ไม่ได้ติดตามแต่ว่าเห็นอีกทีก็คือเนี่ยใครก็ไม่รู้อยู่ในงานแต่งงานของกุ๊บกิ๊บซึ่งแอร์รู้จักกับกุ๊บกิ๊บมาเป็นสิบปีโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆแต่เนี่ยใครวะมันวิ่งจัดแจงจัดแจงจัดแจงนี่พี่วิลลี่และที่สำคัญมีหน้ามาแย่งดอกไม้คนอื่นด้วย
โอ้ย กุ๊บกิ๊บก็โยนดอกไม้
ฟังนะ
เป็นผู้ชายที่ไปแย่งดอกช่อดอกไม้
เพื่อนสิบปีอย่างเพื่อนหนึ่งปีอย่าง เป็นเพื่อนเจ้าสาวมันเป็นแค่แขก
โอ้
ฉันคือ list ในเพื่อนเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ยาย่ามากกี้มะตูมเกรดเดียวกันเลย
ใช้คำว่าเกรดเดียว
เกรดเดียวกันเลยแต้วมาคิมเบอร์รี่ยาย่าเนี่ยอยู่กันเลยงานวันเกิดไอ้งานแต่งกุ๊บกิ๊บ
ใช่
มะตูมก็คืออยู่เซตเพื่อนเจ้าสาว แอร์เป็นแค่แขกมาว่าว่าทำอะไรตรงนั้นมาทำอะไร
ไม่ได้ว่าว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่มองว่าคือใคร
อ๋อทำไมอยู่ๆมาแบบตัวใหญ่ๆ
อยู่ดีๆมันตัวใหญ่พี่กำกับกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บย้อนกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บย้อน พี่แล้วมันตัวใหญ่แล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากได้ดอกไม้บ้างอะ
เลยลูกอันนี้ถามตรงไปตรงมาอยากได้ดอกไม้หรืออยากได้ผัวลูก
อยากได้ดอกไม้
ครับเพราะว่าเขาบอกว่าการโยนดอกไม้เนี่ยรับมาอาจจะมีโอกาสแต่งงาน
เราก็เลยรู้สึกยิมมาตูมเหมือนน่ารำคาญไม่ใช่แค่งานแต่งกุ๊บกิ๊บหนูไปเจอตามที่ต่างๆหลังจากนั้น
วันเกิดวันเกิดอะไรเงี้ย
วันเกิดคนนู้นคนนี้มันมาอีกแล้ว นี่มันคือใครวะแล้วมันอะรู้จักเพื่อนเราทุกคนทำไมมันไม่รู้จักเราวะมันคือใครวะอย่างเงี้ย
น้อยใจเป็น feel แบบว่าทำไมไม่รู้จักแอร์สตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆตูมรู้จักชื่อเขานะแต่ตูมจำหน้าเขาไม่ได้หน้าเขาไม่ได้เปลี่ยนใหม่ทุกไตรมาสนะเปลี่ยนใหม่ตามกระพริบตาหนึ่งทีเปลี่ยนเลย
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
ใครอะ
ใครอะ
อย่างนี้เลย
คุณจำไม่ได้เลยจำไม่ได้
หน้ากากเหรอ
กระพริบตาแล้วเปลี่ยนเลยอ่ะ
บ้าบอ
ไปต่อกันที่คู่ที่สองคู่นี้บอกเลยว่าแรงแซงทุกการเริ่มต้นความสัมพันธ์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสองคนนี้คนหนึ่งเกาหลีคนหนึ่งสวีเดน
เออ
เจอได้ไง
ไอตอนไอตอนเจอกันครั้งแรก
หนูอายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้เจอเขาตัวจริงค่ะ
เอ้า
หนูเจอพันเขาในวิดีโอคอล
เขาวิดีโอคอลมาหาคุณ
วิดีโอคอลใคร อยู่ดีๆจะวิดีโอ
วิดีโอคอลหาหนู
พี่หอม
ซึ่งพี่หอมรู้จักแขก่อน
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะคือจริงๆเราหนูนัดกับพี่หอมว่าจะไป กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแต่ว่าพอดีแบบหนูแบบมีงานด่วนก็เลยไปไม่ไม่ทันไม่ไม่ได้แล้วก็เลยแบบหนูก็บอกสักพักหนึ่งก็คือแบบพี่พี่หอมก็โทรมาแต่แบบพอเปิดวิดีโอคอลปุ๊บหน้าคนนี้ เด้งออกมา
โอ้ขึ้นมาที่หน้าจอ
รู้จัก
เรารู้จักเขาก่อนป่ะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้จักเลยแล้วก็แบบนึกว่า ใครอย่างเงี้ยแล้วแบบการแต่งตัวของนางอ่ะก็คือแบบเหมือนแบบสกอยสกอยที่แบบอื
อหือเลยเหรอ
ไม่แต่บางคนใส่สั้นมากเมื่อก่อนหนูสั้นหนูสั้น
แล้วก็แบบเสื้อยืดสีขาวยังจำได้เลยที่แบบเขาแบบฉีกเองอะไรอย่างเงี้ยแบบตัดเองอย่างเงี้ยเอวลอย
เอวลอยแต่งตัวเต็มมาก
นางก็คือแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เกาหลีทำไมไม่มา
เขาเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรู้จักเขาหรือยัง
ก็รู้จักรู้จักคือเห็นในในในโทรทัศน์ว่าอ๋อเนี่ย
แต่ส่วนตัวไม่รู้จัก
แต่ส่วนตัวไม่รู้จัก
แต่ทักเขาอย่างนั้นเลย
ไม่รู้ก็พี่หอมมันบอกมานี่จัดการซิมันไม่มาอย่างเงี้ยเราก็จัดการด้วยวิธีของเราไง
เออ
เกาหลีทำไมไม่มาอย่างเงี้ย
แล้วแบบด่าไม่อยู่แบบ แล้วแบบหนูก็แบบปากปากค้างอ่ะแล้วแบบ ใครอ่ะ แล้วแบบอยู่ดีๆก็โดนด่า
เออ
แล้วแบบใครอ่ะแล้วแบบพี่หอมก็แบบแบบขำแบบข้างๆแล้วก็แบบโผล่ออกมาอย่างเงี้ย
ก็มาเฉลย
ใช่นี่ก็แบบรัศมีแข
แล้วพอได้รู้จักตัวจริงเป็นไงคนนี้
ตัวจริงก็เหมือนกัน
โอ้โห